หลังจากที่ คณะสงฆ์ฉันภัตตาหารเสร็จ พระเดชพระคุณท่านพ่อ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ฟังไม่ฟัง
มีอยู่เท่าที่เห็นน่าจะประมาณกี่พวงนะอาจารย์
ได้ มีอยู่ ได้ กองฟางก่อน
ก่อนแล้วก็เป็นฝ่ายฆราวาสเจ้าค่ะเพราะว่าจะมีพระเถระเข้าถวายสักการะครับผม
เดี๋ยวจะให้
พานอยู่ตรงนี้นะนี่อยู่ตรง
ครับผม ปีนี้เป็น เร็วดีง่ายดีและก็ได้ของดีนะ เอาอย่างเจ๊จูเนี่ยแบงค์พันนู้
กับสำหรับพระคุณเจ้านะครับกันไว้ก่อนสำหรับ คณะครูบาอาจารย์นะครับประสงค์ในการที่จะเข้าถวายสักการะ
สำหรับโยมท่านใดที่มีเครื่องมุทิตาสักการะ เนี่ยผมจะมีบาทมั่งบาทมีคนไหนใส่มากคนนั้นจะรวยเร็วกว่าเขา <laughs> นะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้วางวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลเดี๋ยวเตรียมวัตถุมงคล ให้ต่อเนื่องนะ เพราะว่าจะไม่ให้โยมนั่ง นะพอจะยิ่งนั่งยิ่งช้านะครับ
หลังจากที่โยมเดินผ่านพระเดชพระคุณท่านพ่อรับเครื่อง รับของที่ระลึกเสร็จก็ เลี้ยวขวาออกผ่านพระเดชพระ
ท่านให้มาตรงนี้ พระอาจารย์พร้อมตรงนี้อีกสองรูปนะ ต่อ กราบเรียนหลวงพ่อแล้วบอก
ในช่วงนี้ว่างๆนะอาตมาก็ขอคุยรายละเอียด
เรียกว่าพานขันห้านะต่อหน้าหลวงพ่อเลยนะพวกเราก็ขอก็มาลาโทษเหมือนกัน นะ แต่ถ้ายังไงแล้วผมขอเรียนเชิญซอโจไว้ก่อนและเจทิพย์นะครับ คิดว่าอย่างก็มานะ จริงๆประเพณีนี้ก็ทำมานานแล้วนะ จะพระท่านก็รับ หมด จ้างเขาไปฉะนั้นโยม เป็นสิบสิบล้านไม่มีพอหรอกตรงนี้ดูหลวงพ่อโปรยทานตรงนี้ดีไหม เนี่ยตรงเนี้ยเพราะว่าไม่ให้ ราคา เพราะผมก็ไม่ยอมเหมือนกัน ไม่ได้หลับ หลวงพี่ก็ไม่ได้หลับช่วยกันช่วยกันแต่งช่วยกันจะรับของ คนไหนถวายหลวงพ่อสามอย่างดีครับอย่างเดียว ของดีต้องรับสองมือหลวงพ่อเคย จะว่าบ่นก็บ่น นะเดี๋ยวเพราะว่าถ้า คนนครสวรรค์รู้ดี ชุดนครสวรรค์ก่อน สำหรับ หลวงพ่อก็ ปีหน้าก็คงจะไม่มีปีนี้เป็นปีครับ เข้าด้านโน้นท่านที่อยู่
ก็รู้สึกดีใจ ที่ญาติโยมทั้งหลายพร้อมด้วย คณะสงฆ์ ก็ได้มา ให้กำลังใจ
ครบมีนะครับไม่ครบมี
กันอย่างมากมาย
เอาพวงเล็กไม่เอาพวงใหญ่เหรอพวงใหญ่
อะไร ไม่สำคัญ
พวงไหนไม่มีครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างในปัจจุบันนั้น ถึงข้าวปลาอาหาร มันจะได้รับทานอย่างมากมายอิ่มหนำสำราญ
ก็ถวายไปก่อนแล้ว
แต่ถ้าหากว่า
อันใหญ่ใหญ่ใหญ่
กำลังใจไม่มีเนี่ย มันใช้ไม่ได้เลย กำลังใจนี่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น อาตมาในฐานะ ตอนนี้กำลัง ออกในรายการ สร้างคนดี นำวัดเข้าสู่บ้านสร้างวิมานให้กับครัวเรือน ออกทุกวันวันหลายๆแห่ง ก็จะขอฝาก กับลูกๆที่มาเนี่ยทุกคนเนี่ย ได้นำเอา ข้อวัดปฏิบัติ ที่หลวงพ่อได้ริเริ่ม ใช้ ในปัจจุบันเนี่ย แก้ไข ให้เกิดความ สามัคคี ในปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าสมาน สามัคคี หรือสมานฉันท์ แต่สมัยก่อนก็เรียกว่าความสามัคคีสุขาสังคัสสะความสามัคคี ที่ไหนมีที่นั่นก็มีความสุขที่นั่น แต่อยากจะฝากไว้กับพวกเรา ที่มาอยู่กันในขณะนี้นะ ช่วยกันสร้างพื้นฐาน ของพระพุทธศาสนาให้มากที่สุด อย่างน้อยๆให้พวกเราเนี่ย ใครว่าศีลห้าไม่ได้ ให้กลับไปท่องศีลห้ากันให้ได้ ถ้าอยากจะเกิดมาพบกับหลวงพ่อเขียนอีก ก็ ท่องศีลห้าให้ได้ อยากมาพบพระพุทธศาสนาอีกก็ท่องศีลห้าให้ได้ เพราะศีลห้าเป็นพื้นฐานของพระพุทธศาสนาเปรียบกับคนก็ผิวหนังของคน ถ้าต้นไม้น่ะขูดเปลือกออกไปแล้วเนี่ยมันตาย เพราะเป็นองค์แรกของโลก ศีลห้าศีลห้าข้อ ถ้าทุกคนมีศีลห้าแล้วสบาย เพราะงั้นเราอยากสบายต้องท่องศีลห้าให้ได้ แต่ทุกคนเราไปหากัน ไปหาสิ่งสบายกันนั้นไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นอะไรจะเกิน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปไม่ได้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นที่ แก้ร้อนถอนความหนาวเราได้อย่างมากมาย เรียกว่าเป็นที่พึ่งอันสูงสุดแล้ว พระพุทธเจ้าเป็น และลูกๆทุกคนก็จะมีแต่ความสุขมีความเจริญ เพราะฉะนั้น ในวันนี้ก็ขอดีใจและก็ขอพูดว่า สิ่งละอันพันละน้อยไว้เพียงเท่านี้ขอให้ ลูกๆทุกคนกลับไป ปฏิบัติแล้วจะมีแต่ความสุขความเจริญทั่วกาลนานทุกทิพาราตรีกาล
ขอกราบถวายเครื่องสักการะ แด่พระเดชพระคุณในวาระเจริญอายุครบ 80 ปี ในปี 2553 นี้ ขออำนาจกุศลบุญญาราศีบารมี ของพระรัตนตรัย เทพพรหมทั้งหลาย จงปกปักรักษาคุ้มครองอำนวยอวยชัยให้พระเดชพระคุณท่านพ่อ พระครูธรรมสารคุณจงมีอายุยิ่งยืนยาวนาน เป็นมิ่งฝันเป็นกำลังใจของชาวไทยและชาวพุทธทั้งชาติ ให้มีความสุขความเจริญสืบต่อไป เราผมขอใช้เสียงนี้กล่าวคำ ถวายเครื่องสักการะบูชาณโอกาสนี้ อิมินาสกาเลนะ ครูอุปัชฌา อาจาริยัง ปูเชมิ กายเยนะ วาจายะ วเจตสาวา สังเค กุกัมมัง ปะกตังมะยัง ปฏิคันหตุ อัจจยันตัง การันตเร สังวริตุง วะสังเค
ชยันโต โพธิยาโมเล สักยานัง เทวัตโน เอวังตวังวิจโย อิจยาสุจยมังคะเลอปราจิตปัลลังเก ปัทวิโภคะเรอภิเสก สัพพพุทธานัง อาภัตโตปโม ตติสุนัข ตังสุมังคลังสุป
มาออกมาอีกมา
สุ
ด่วน
ติตังสุกโนสุโมโหโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทังกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลปันตเท ปทักขิเน ชยันโต โพธิยาโมเลสักยานัง อิวัตโนเอวังตวังวิชโย สุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปัตโตปโม นติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ติตังสุขโนสุโมหุตโตจะสุเยธังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิติเต ปทักขินา ปทักขินานิกัตตวานลปันตเท ปทักขิเน ยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย โหติปตวิโภ
ได้เลยครับขอเรื่องถ่ายรูปหน่อยครับ
คะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัครปัตโตปโมนติสุนัขปัตตังสุมังคลังสุป
เอามาเลยมา
ปา ตัง สุ ทิตังสุขโนสุโมหุตโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังปทักขินานิกัตตวานลปันตเท ปทักขิเน
สาธุ เดี๋ยวขอครับนี่มาประดังเนี่ยสองแถวเนี่ยชนกัน
ครับสำหรับพระคุณเจ้านะครับที่จะเข้าถวาย เครื่องสักการะพระเดชพระคุณท่านพ่อ
พระคุณเจ้าขอเจ้าหน้าที่อพปรช่วยส่งสัญญาณถ้าไม่หมดก็ ยกมือ
อะไรพระใช่ไหมครับ
เฉพาะพระ ด้านนี้ก็ ตนยังมา พระรูปไหนนะครับ นะ พวงมาลัยเวียนถวายพระด้วยนะ
ต้องการใช้บริการสายบินด่วน มีผู้ต้องการใช้บริการสายการบินด่วน ที่ด้านบนเดินนะที่กองบริการ
เดี๋ยว
ประชาการขึ้นไป เข้ากราบ พระเดชพระคุณท่านพ่อรองจังหวัดท่านมีของดีจะแจก เดี๋ยวรอสักครู่
ญาติโยมเตรียมไว้นะเฉพาะญาติโยม
พระคุณเจ้า ถ้าไม่ทันในช่วงนี้ขอเป็นในช่วงสายๆนะครับเพราะว่าโยมไม่ทัน เรื่องนั้นเขาคิดจะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมงคลสำหรับ คณะศิษย์ทั้งหลายกันที่ ครบรอบ80 ปี คุณโยมสมจิตเจ้าขานะดูเหมือนยังมีคณะ พ่อขาวแม่ขาวรออยู่นะ
ครับผมเดี๋ยวไง
ญาติโยมเจ้าขานะคุณโยมที่จะเข้าถวายสักการะหลวงพ่อ
เดี๋ยวเอาออกไปเลยตรง
ต้องไปเข้าทางด้านหน้าดูนะ
เจ้าโบนี้ท่านมี นะ
ตอนนี้ขอโอกาสให้คณะพระสงฆ์ซะก่อนนะบางรูปบางองค์ก็ยังมี
เดี๋ยวนะขอให้แม่ชีก่อนนะ ขอให้แม่ชีก่อนนะครับหมดพระขอให้แม่ชีก่อน แม่ชีเดินมาเลยแม่ชีไม่ต้องคุกเข่านะ เดินเลยครับลุกขึ้นเลย
พวกมือมาใกล้ๆหลวงพ่อเลยนะครับ
เดี๋ยวรอก่อนพระเดี๋ยวนะ
ก็จะเป็น ในส่วนของพ่อข แม่ขาวผู้บวชเนกขัมมะ
พี่เนียน ตชดช่วยยกพวงมาลัยออกด้วยครับ เฉพาะพระไอ้เฉพาะฆราวาสนะครับ หลวงพี่พร้อมพงษ์ไม่ต้องขออาตมาละ ลุกเลยแม่ลุกเลย
ท่านยื่นมือมาใกล้ๆหลวงพ่อนะครับไม่งั้นท่านโน้มตัวลำบากนะครับ
ยื่นเลยอ่ะ
ยื่นมือมาใกล้ๆตรงนี้เลยฮะ
แต่บางทีก็ข้างใน
ยื่นมือ
ยื่นมืออย่างเดียวยื่นมืออย่างเดียวแม่นะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวโยม ฟังให้ดีนะ
พ่อขาวนั่นได้ พ่อขาวแม่ขาวจะเดินตามพระสงฆ์เข้าไป เพราะนั้นของคุณโยมต้องตั้งหลักใหม่เจ้าค่ะนะต้องตั้งหลักใหม่เพื่อให้เกิดการเวียนขวาโยมเจ้าค่ะด้านหน้าริมซ้ายมือ
ก่อนพี่สมพงษ์เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมเฉพาะ นุ่งขาวห่มขาวเดี๋ยวตรงนี้
นะด้านหน้าริมซ้ายมือไปเตรียมรอไว้ได้เลย
หมดเลยนะครับขอแค่ชุดนี้ด้านนี้เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
นะไปเตรียมรอไว้ได้เลย
นะ เรียนพระอาจารย์ประหลัดพร้อม พอดี
รออยู่ข้างในนะลูก
โอ้โยมขอกลับได้ไหมพระอาจารย์ ผมว่าเอาขอเวลาอีก 5-6 นาทีไหม เอามาหมดเลยหลวงพ่อบนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวปล่อยมาเลยเดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวด้านโน้นไปต่อแถวเลยครับต่อแถว เอามาเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาหลวงพ่อ 1,000 บาทมานายอำเภอปฐมฤกษ์
อายุของ
มานี่เลย
หลวงพ่อเชื่อก็ไม่น้อยกว่า40
เดี๋ยวพอดีมีโยมเยอะมากเลย
กว่าปีขึ้นไป รับรองว่าท่านได้มาจากโบราณทางที่นะ เจ้าหน้าที่ช่วยกั้นทางนี้ให้ด้วยเจ้าค่ะเจ้าหน้าที่อปพรช่วยมากั้นด้านนี้ให้ด้วยนะครับ